หลังจากที่ลิซ่านั้นส่งชาไทยไปชาโลกด้วยเมนู Thai Up the World by Lisa ทางฝั่งอเมริกาไปแล้ว ล่าสุดความ Impact นั้นยังไม่จบครับ ยังไปต่อกันที่พรีเมียร์ลีกฟุตบอลของอังกฤษ โอ้โห งานจะเยอะไปไหนช่วงนี้ Netflix Premium ราคาเริ่มต้นที่ 139 บาท สมัครง่ายชัดตาแตกแบบ 4K Ultra HD จาก NF Theater ที่จะทำให้คุณนั้นอินและก็ฟินเข้าถึงอารมณ์ด้วยความละเอียดแบบชัดมาก 4K เมโซมีทั้งสารคดีหนังอนิเมะและการโชว์หรือแม้แต่ซีรีส์กับฟินขักฟินแน่ปานมาเล่นในสูเบิงพุนละถ้าวันนี้ดูไม่จบวันหน้ามาดูต่อก็อย่างได้ ประวัติไม่มีการหาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดตลอด ไม่มีสัญญาผูกมัดมาคนเดียวก็สมัครได้ใช้เพียงแค่ ID Line เท่านั้น และพิเศษสุดสำหรับใครที่มาจากช่อง Arai Chanal นะครับ สิ้นเดือนปุ๊บลุ้น 50,000 บาท กับกิจกรรมได้เลยฟรีๆสอบถามหรือสนใจสมัครคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง หรือสแกน QR Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีคนไทยใจลิลี่ทุกคนครับ ผมนาย Channel ครับ ก่อนที่จะไปเรื่องใดๆนะครับ ขอพาไปชมลิซ่ากับหลุยส์วิตตอง กับแคมเปญแรก Women Spring and Summer 2025 คือสวยมากสวยขนลุก ทีแรกแฟนๆก็คิดว่าเอ๊ะลิซ่าจะไปร่วมงานกับหลุยส์วิตตองเนี่ย จะไปในแบบไหนนอ จะไปสุดทุกทางเหมือนแบรนด์เก่าที่เคยร่วมหรือเปล่า สรุปนะครับ โอสุดที่ตรงนี้เลยจ้าหลุยส์วิตตองเวอร์ชันลิซ่าถือกระเป๋าหลุยเดินลุยเข้าป่าเข้าเขาเดินลงทงเขาทงหน้าป้าสูความงามที่โลกสร้างสรรค์สวยละมุนจริงๆโดยก่อนหน้านั้นที่จะมาเปิดแคมเปญแรกนะครับ เป็น Women Spring and Summer กับหลุยส์วิตตองเนี่ย เธอนั้นก็ร่วมงานกับเอราวอน ตลาดแบรนด์หรู luxu ออร์แกนิกของอเมริกา โดยการส่งชาไทยไปชาโลก Thai Up the World by Lisa กับราคาสูงแบบ luxu ชูบาสูงเลย 380 บาท กลายเป็นชาที่แพงที่สุดในโลกตอนนี้ที่เรารู้กัน และ ล่าสุดอีกแล้วป้าสูมาพักเวียกมาพักงานเลยมุ่งจากทวีปอเมริกาไปทวีปยุโรป เดินเข้าอังกฤษเพื่อร่วมชมฟุตบอลในศึกพรีเมียร์ลีกศึกดาร์บี้แมตช์ก็คือเป็นทีมในเมืองเดียวกันนี่แหละ อยู่ใกล้กันไม่ไกลกันมาก แล้วก็ต้องเข้ามาห้ำหั่นแย่งชิงกันเองแบบว่าโอ้สองราชสีห์ต้องชิงแต้มแย่งสกอร์กัน โดยจะเป็นการปะทะกันระหว่าง 2 ทีมบิ๊กแมตช์ใน london ได้แก่แทมแทมแทมทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยจะเป็นการแข่งขันในนัดที่ 21 จาก 38 นัดของทั้งคู่ ซึ่งจะแข่งกันในวันที่ 16 มกราคมเวลาตี 3 ตามเวลาในประเทศไทย ก็คือคืนนี่นะละสูตี 3 ผู้ใดล่อก็ล่อเบิงเด้อเฮ้าล่อแน่นอนจ้ะ <laughs> ความดีงามที่เป็นที่พูดถึงในตอนนี้นะครับก็คือลิซ่าจะเข้าร่วมเพื่อไปโยนเหรียญเสี่ยงทายเลือกแดนให้กับทั้งสองทีมในช่วงเปิดเกมก่อนการแข่งขัน คือดีเลยรอบนี้คือสปอตไลท์ลงสุดๆ แล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาหรือว่ามีข้อกังขานะครับ เพราะว่าลิซ่านั้นก็เป็น sport girl มากๆ มวยก็ต่อยบอลก็ดูโดยก่อนหน้านั้นนะครับ จากที่เธอนั้นเป็นผู้ชมไปชมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ปารีสแชงนะครับแข่งกับนิวคาสเซิลที่สนามในปารีสนะครับตอนนั้นก็โอ้โหเป็นกระแสมากๆเลย ทั่วโลกทำข่าวน้องเยอะเหลือเกินพอมาดูฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกที่ไทยนั้นเปิดสนามราชมังกีฬาสถานต้อนรับทีมชาติเกาหลีใต้โอ้ตอนนั้นก็เป็นข่าวไปทั่วเลยทั้งไทยเกาหลีคือแบบว่าชื่นชมน้องมากที่น้องนั้นเข้าไปร่วมชมและก็มีมารยาทในการเชียร์มากๆเพราะน้องเองก็เป็นคนไทยและก็ทำงานอยู่ในเกาหลีใต้มันเป็นความรู้สึก2ความรู้สึกเพราะว่าน้องนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยใช้ผ้าเชียร์ทั้งไทยและก็เกาหลีไปเลยแบบคนละครึ่งจบได้ใจแฟนๆแล้วก็ได้ใจของคนที่ชมฟุตบอลไปเต็มๆของทั้งสองประเทศและหลังจากแชมเปี้ยนลีกมาแล้วบอลโลกก็มาแล้วล่าสุดพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอีกแถมคราวนี้เองไม่ได้ไปนั่งชมติดขอบสนามเฉยๆแต่ถ้าว่าเธอนั้นลงไปที่สนามโยนเหรียญเสี่ยงทาย รอบนี้สุดจัดผมรับรองเลยว่าจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสายแน่นอนฟันธงที่พูดอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของโลกที่รวมนักเตะชั้นนำไว้มากที่สุดค่าตัวนักฟุตบอลเนี่ยก็โอ้กระดับร้อยล้านพันล้านกันเลยทีเดียวและผู้ชมนั้นก็ชมมากที่สุดในระบบลีกด้วยโดยมีการรายงานว่านะครับพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนั้นมีผู้ชมมากถึง 4.7 พันล้านคนซึ่งมันฮอตมากฮิตมากด้วยจำนวนผู้ชมขนาดนี้นะครับมันก็เกินกึ่งหนึ่งของประชากรโลกที่มีอยู่ณปัจจุบัน 8,000 ล้านคนไปแล้วโอ้สุดเกินและความพิเศษในการโยนเหรียญครั้งนี้ของเธอก็คือปกติจะเป็นการทำหน้าที่ของกรรมการในสนามแต่ว่าเป็นลิซ่าก็คือแบบ มันมีนัยยะแอบแฝงหรือเปล่าแบบว่าอ๋อสุดจัดเลยพี่คุณเอ๋ยเพราะว่าคนที่มาเปิดเผยเรื่องนี้นะครับก็คือ Guinness เกาหลีใต้เขียนเอาไว้บนโพสต์อินสตาแกรมเลยว่า coin toss Experience with Guinness by Lisa ป้าสุก็คือลิซ่าน่าจะลงไปโยนเหรียญเปิดประสบการณ์กับ Guinness และหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะ Guinness คืออะไร Guinness เอนะครับเป็นราชาเบียร์น้ำดำเมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์และก็เป็นคนที่เริ่มบันทึก Guinness World Record ที่เรารู้จักกันและถึงแม้ว่าลิขสิทธิ์นั้นนะครับจะไม่ใช่ของ Guinness แล้วแต่เขาก็คือผู้เริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งในความน่าสงสัยก็คือลิซ่าอาจจะได้ร่วมงานกับราชาเบียร์น้ำดำ Guinness จากเกาหลีใต้ก็เป็นได้อาจจะเป็นการ collab กันหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้ collab กันบ่อยเหลือเกินเพราะว่าลิซ่านั้นไปเป็นแขกพิเศษโยนเหรียญที่สนามนี้ด้วย power ของ Guinness ซึ่งเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของพรีเมียร์ลีกนั่นเองไม่แน่ว่าความสำเร็จของลิซ่ากับสกอตวิกกี้อาจจะถูกส่งต่อมาอย่างราชาเบียร์น้ำดำอย่าง Guinness เกาหลีใต้ก็เป็นได้และนี่คือคลิปสั้นทันลิซ่าครับ
และก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน description หรือสแกน QR code ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้เลยครับ